สวัสดีค่ะลุงติ้ง
เออเอาหวัดดีหวัดดีโชคดี
เป็นจั่งใดน้อ กินข้าวกินปลาอาหารแซ่บบ่ กินข้าว
โอ้มื้อสวยยังพันที่กินอยู่ว่า ว่าสิตำส้มหมูหงกินวะเด้
โอ้คือเป็นตาแซ่บแท้เนาะ ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งใส่ปลาร้าหลายๆเนาะอู้ย
ใส่โตนำกันจีกโอ้ยเนาะ
เนาะข้าวเหนียวจ้ำแม่นบ่
โอ้ยหญามัน
ปิ้งปลาเข็งโรยเกลือร้อนๆเบ้อเข้าท่าเดะเนาะลุงติ้งเนาะ
โอ้เขาปิ้งปลานิลไว้เมื่อวานนี้สามตัวรถเข้ามา เฮ็ดพันมีพันยังกินแล้วเลืออยู่หั่นตัวนึงก็สิได้กินตัวนั้นเนาะนะใส่อะ
อ๋อ <laughs> กินเพื่อเด้อเด้อเว้าถึงก็ อันนั้นทางนี้ก็น้ำลายไหลแล้วเด้
เออ
บัดนี้ก็
ใส่เส้น
<laughs>
ใส่ต้นกระปุนไปได้ตำซั่วมันก็โอ้ยสอนซ่อมตากเอามันก็โอ้
สิบห้ามื้อเจอกันหนึ่งครั้งเนาะค่ะบางบางครั้งก็สองรอบอยู่ดอกแต่ว่างวดบางหันมาแอดก็ติดภารกิจเนาะค่ะ
เออ เออ
ที่นี่ลุงติ้งก็สำบายดีบ่ค่ะเป็นยังไงบ้าง
เออเออ โอ้ยมันก็ บ่สำบายปานแล้วแม่เพิ่นเสียชีวิตเพิ่นตายนะแล้วนี่เหี่ยวไปหาเพิ่นอยู่บ้านนี่
บ่ อืม
เออกลับมา กลับมานาแล้วรถ สิเลี้ยวเข้านา ไฟรถหายังร้อนได้ร้อนดับโอ้ยว่าบ่เห็นหุงดำมืดไปมันก็ตาดเลยนะกำเบรกหน้าอยู่มัดล้มรถ ทะลอกปอกเปิกเออแขนแล้วหลอกวันนี้นะ
โอ้รถล้มว่าเถาะมอไซค์พาล้มบ่
เออ เออแม่เพิ่นก็ตายไปแล้วก็เบิดแล้ววันนี้นะ
ก็ บาดเจ็บ อ๋อแม่ลุงติ้งเพิ่นเสีย
เบิดข้อเบิดโชค
เพิ่น
เออเพิ่นเสียอายุเก้าสิบเจ็ดปีไปออกลาวหั่นเจ็ดเก้าศูนย์บ่
โอ้
หยัง
เจ็ดเก้า
มื้อนั้นแน่ เออมื้อเจ็ดเก้าเล็กลาวเล็กเหลือนะ
อ๋อตายไปจักมื้อแล้วเพิ่นเสียไปมื้อใด มื้อเลขลาวออกบ่
อ้าว เออเจ็ดสามเจ็ดเสริมมื้อหยังลาวเหลือมื้อหยังก็แม่นเบิดหั้นนะ
บ่
มื้อนั้นแน่
อ๋อ ลาวมื้อวานนี่ออกอ่าอิหยังก็แปด เจ็ดเก้า แปดเก้าเจ็ด
นะแม่นเบิดงั้น
อืม
เออ เพราะว่าแล้วมื้อ
เนาะ
กวานมื้อก่อนนี้แหละมัน เก็บดูขึ้นนะ
จ้ะ
เออแล้วมันนี่ก็ มาข่าวใหม่แล้วบัดเนี้ย
อ๋อ ลุงติ้งก็เลยรถล้มเพราะรีบกับงานนี่ล่ะแม่นบ่วิ่งงานศพเพิ่นเนาะ
อืมมัน เออ
รถเลยล้ม
เออมัน
ลุงติ้งก็
เออล้ม
เลยบาดเจ็บตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วแม่นบ่ค่ะ
เขาลอก เออดีแล้วเขาลอกปอกเปิกหัวเขากุตกเก็ตตกเกิดแล้วแหละ
โอ้ทะเลาะบ่แม่นสิทุขลาภซะบ่เนาะ สิบ่ถูกเลขใหญ่ซะบ่บัดนี้
อ๋อ บ่ว่าแล้วนะโจวันนี้นะลุงจิ้งบ่ให้ไรหรอกให้ซ้ำนี้แหละมันมีเก้าหกกับศูนย์หกคอเนอร์เล็กนะ
จ้ะ อันนี้เดี๋ยวนะค่ะ
เออแต่ว่านะ
อ่าขออนุญาตพูดเรื่องเลขเก่าก่อนนะคะนี่คืองวดที่แล้วของลุงติ้งเนาะได้ตามรอบเดียว
เออหลักสิบ เออ เออ
ลุงติ้งก็อ่าเนี่ย วิ่งบนล่างเนาะ แต่ว่างวดนี้ก็ หลักสิบของลุงติ้งเข้าเนาะค่ะลุงติ้งเนาะเข้าที่ศูนย์เนาะค่ะเนาะ หลักสิบอืม
เออ
ก็มีงวดที่ผ่านมานั่นเข้าทั้งบนทั้งล่างเข้าหมายถึงเลขวิ่งลุงติ้งอ่ะหลักหน่วยเป็นหลักหน่วยหลักสิบเป็นหลักสิบเนาะอันนั้นคืองวดที่ผ่านมาแต่ว่าแอดบ่ได้นำมาเสนอแต่ว่างวดนี้ก็คือหลักสิบของลุงติ้งเข้าจับคู่ก็มีเข้ามีผิดมีพลาดไปบ้างเนาะเพราะว่างวดสุดรอบสุดท้ายบ่ได้ตามลุงติ้งเนาะ อีกรอบนึง
อืม
แต่ก็เข้าเลขหลักอยู่เอางวดนี้เอาใหม่เนาะลุงติ้งเนาะเอาใหม่ค่ะ
เนาะก็ บ่ฮึกบ่ยานกันยังว่าย้านแต่เขาบ่ขายกันยังว่า
เนาะบ่ถืกบ่ย่านย่านแต่เพิ่นบ่ขายให้คือว่า แนวทางของลุงติ้ง
เออ
แต่ว่างวดนี้
นั่นวะ
งวดนี้เกิดอุบัติเหตุเนาะค่ะ เกิดอุบัติเหตุ โอ้ ระมัดระวังเนาะค่ะขี่มอเตอร์ไซค์นี่ ลุงติ้ง เชียงคาน งวดนี้ทำเสร็จแล้วบ่ลุงติ้งได้แล้วแม่นบ่ค่ะ
เออได้แล้วก็ส่งไปให้ได้นะ
เดี๋ยวด้วยค่ะงวดนี้คือสิบหกกุมภา หกแปดเนาะค่ะ โอ้บ่แม่นสิออกอายุลุงติ้งอีกบ่เลขนี่ฮะ
บ่บ่หรอกเจ็ด เต็มนี่แล้วเจ็ดนะ
งวดนี้ ทุขลาภซะบ่ลุงติ้ง เจ็ดเก้าเพิ่นอายุเจ็ดสิบเก้าเลขมันออกงวดที่ผ่านมาโอ้เนาะเสียดายเนาะลุงติ้งเนาะมันออกเจ็ดเจ็ดเก้าไหม
เออมัน เออแม่ยายขึ้นตาย
เลขมาออกก่อนไหม
อายุเก้าสิบเจ็ดปีเด้ขึ้นตายนะแม่ยายนะ
เนาะ
เออ
เอาบัดนี้หลักสิบมีอะไรบ้างคะ
เก้ากับศูนย์นะ
มาก่อนเนอะหลักสิบ หลักสิบมีเก้าเนาะค่ะแล้วก็มีศูนย์เนาะค่ะ สองตัวหลักหน่วยค่ะ
สามสี่ห้าหก
หลักหน่วยมีสามเนาะค่ะ มีสี่ มีห้า มีหกค่ะ
เออคันถ้าเอฟซีบ่มัก คือลุงติ้งจับหันกะจับเอาหันรถ บ่มีพาดงวดนี้นะ
จ้ะ ก็
เออ
หลักสิบเป็นหลักสิบหลักหน่วยเป็นหลักหน่วยแล้วค่ะก็จับเอาเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหก หรือศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกเป็นบอลุงติ้ง
เออ เออเออเออ
แต่ว่าลุงติ้งจับให้มีมาค่ะสองตัว
เออ เออนะ จึงจับให้ขนาดนั้นนะแค่นั้นแหละ
จับให้ก็มีเก้าหก แล้วก็ศูนย์หกแล้วค่ะสองสองตัวใช่ไหมลุงติ้ง
เออ เออเออเออ
จับให้ก็มีเก้าหกนะคะ เก้าหกแล้วก็ศูนย์หกค่ะ ถ้าบ่ชอบที่ลุงติ้งจับก็
อืม
ว่าจับเอาเองก็ได้เนาะค่ะลุงติ้งเนาะ
ครับ เออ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 
สามตัวมีเก้าศูนย์หกนะคะสามตัวมีเก้า ศูนย์หกเม็ดเดียว อืม
เออเดี๋ยว
จ้ะล่างที่นี่ ล่างก็มีสองชุดแค่นั้นเองเนาะลุงติ้งเนาะ
เออ
แต่ว่ามาครบบนล่างงวดนี้บ่มีมันบ่ลุงติ้ง
บ่มีมีแต่เลขป้ายเดียวแต่ว่าเอาไว้คลิปหน้า
จ้ะไว้คลิปหน้าเนาะ
มี
เอาล่างเอานี่เอาไปเบิ้งคร่าวๆก่อน
เออเลขไอ้
ล่างมีเจ็ดสามกับแปดสองนะคะลุงติ้ง
เออ เออเขาหัน ว่าเน้นที่แปดสามเจ็ดสามเด้อ
จ้ะ เน้นที่เจ็ดสามเจ็ดห้าสิบ่มาอยู่บ่อายุ
อืม
ทุกขลาภ
บ่บ่บ่ บ่มัก
บ่มักกัน
ก็ว่ามันสิบ่มักอยู่
บ่มักกัน
ก็ ก็เว้าให้เพิ่นฟังแล้วหลังเทื่อเพิ่นถามหาเลขกัน มอเตอร์ไซค์ก็มีหลังเทื่อเพิ่นถามหาเลขอายุก็มีก็เว้าให้เพิ่นฟังแล้วเพิ่นมักก็เพิ่น
เอากัน
ลิ้นเอาซะนะ
เออจันนานนะเดี๋ยวจะเขียนให้เพิ่นเนาะอายุลุงติ้งเนี่ยก็เจ็ดสิบห้าปี ทุกขลาภเนาะ
อืม
แล้วก็
เออ
พศเนี่ยไปลบบวกคูณหารเอาโลด
เออเออ
แล้วก็เลขมอเตอร์ไซค์เนาะค่ะเอาขีดผิดตัวนี้
เออ ห้าเจ็ดแปดหกเลขมอเตอร์ไซค์นะ
มอเตอร์ไซค์เนาะค่ะ
เออทะเบียนห้าเจ็ดแปดหกนะ
ทะเบียนรถก็คือมอเตอร์ไซค์ รถ อย่างก่อนลุงติ้ง
ห้าเจ็ดแปดหกนะ
ห้าเจ็ดแปดหกเนาะค่ะ
เออเพิ่นถามมันก็มี
อายุ อายุเจ็ดสิบห้าปีเนาะค่ะเอ้าเจ็ดสิบห้ามันก็ส้นกับทะเบียนรถตัวนี้
เออ
เจ็ดห้ากับห้าเจ็ดมา
เอามันอยู่ข้างเออมันอยู่ข้างหน้านะ
จ้ะ
เออ
ลุงติ้งไงเก้าหกศูนย์หกเก้าศูนย์หกนี่ก็คือ เท่านี้ก็คือตัวเน้นเลยมันบอก
เอาก็เน้นเนาะตัวเดียวหนึ่งเนาะ
นะเก้าหกก็คือ ศูนย์หกนี่ก็คือเน้นทั้งคู่เลยมันบอกค่ะ
เออเออเออบ่ออกตัวหนึ่งก็ต้องออกตัวหนึ่งสินะ
จ้ะ สามตัวเม็ดเดียวเก้าศูนย์หกนะคะ ล่างอันนี้ล่างนะค่ะล่างคันล่างนี่วิ่งตัวใดค่ะลุงติ้ง
เออ เออ ล่างนี่มันก็มันมีเจ็ดกับแปดนะหลักสิบมันนะแต่ว่าลุงติ้งเน้นเจ็ดสามนะ
อืม อืม ล่างล่างนี่มีเจ็ดกับแปด
เออ
แต่ว่าชอบหนักๆคือเจ็ดเป็นบ่
เออเพราะว่าวันนั้นมาซ่องกับสามนะแล้วมานำกันนะ
ล่างลุงติ้งเนาะค่ะมีเจ็ดกับแปด
เออมาเจ็ด
จ้ะเอา
เออ
เจ็ดกับแปดนี่ก็ลุงติ้งจะเน้นไปที่เจ็ดเนาะค่ะก็พิจารณาดูเนาะลุงติ้งเนาะ
เออเห็นบ่มักต่างกันก็มันมีอยู่สองตัวเขาแน่หลักอยู่หลักสิบนะ
จ้ะ
เดี๋ยวนี้สองกับสามพนะมาแล้วเมื่อกี้นี้
เนาะ
ลุงติ้งบ่จับนะเขาว่าเอาออกก่อนสองสามพันหนึ่งเนาะ
จ้ะ
อืม
อันนี้ทะเบียนรถลุงติ้งเด้อค่ะเพิ่นเกิดอุบัติเหตุเนาะแม่ลุงติ้งก็เสียชีวิตไปอายุเจ็ดสิบเก้าปีเพิ่นก็ไปออก
เขาสิบเจ็ด
เก้าสิบเจ็ด
เขาสิบเจ็ดบ่มีสิบปีเออ
โอ้อายุยืนแล้วนี่อายุเก้าสิบเจ็ดปีเนาะลาวก็ไปออกเก้าสิบเจ็ดแล้วเรียบร้อย
เออ
จ้ะเอาอันนี้ก็แนวทางของลุงติ้งเชียงคานเนาะค่ะงวดนี้ต้องงวดกันเอาไปก่อนเนาะค่ะเดี๋ยวอังคารอังคารหน้าจะมาสรุปให้หรืออาจจะฝันยังไงเนาะลุงติ้งเนาะ
เออ เออเออ
จ้ะ ถ้าลุงติ้งฝันดีแบบใดก็สิได้มาบอก เอฟ ซี ทุกขลาภมักจะได้โชคเนาะบางคนก็ได้โชคใหญ่เนาะงวดนี้เนาะลุงติ้งสิบหกกุมภาพันธ์หกแปดนะคะเลขหลักสิบมีเก้ามีศูนย์นะคะหลักหน่วยมีสามมีสี่มีห้ามีหกแล้วก็ลุงติ้งบอกว่าชอบก็จับเอาเองก็ได้เนาะมีเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกเนาะค่ะเนาะอันนี้เลขหลักแล้วก็ที่ลุงติ้งจับให้มีเก้าหกศูนย์หกสามตัวมีเก้าศูนย์หกนะคะส่วนเลขล่างมีเจ็ดมีมีเจ็ดกับแปดเนาะแต่ว่าลุงติ้งให้น้ำหนักมาที่เจ็ดนะคะจับให้มีเจ็ดสามเป็นตัวเน้นแล้วก็แปดสองนะคะสำหรับเลขรถที่พาลุงติ้งล้มนะคะบาดเจ็บมอเตอร์ไซค์ก็คือห้าเจ็ดแปดหกทะเบียนอายุลุงติ้งเจ็ดสิบห้าชนกันที่ห้าเจ็ดเจ็ดห้านะคะลองเอาไปเพื่อนบ้านเราพัฒนาดูก็ได้เนาะไปก่อนก็ได้เด้อ
เออเออเออ
อันนี้แนวทางของลุงติ้งลุงติ้งฝันเราบอกค่ะหรือจังไหน
บ่ฟันอยู่
บ่ทันได้ฝัน
บ่บ่
เออเอาค่ะนะก็เดี๋ยวตามอีกอังอังคารหน้าเนาะเพื่อ
อืมเอา เออ
จะสรุป
จำนี้เนาะ
ตัวไหนจ้าเอาอวยพรใน เอฟ ซี นะค่ะลุงติ้งมันโอ้ยให้คนเจ็บอวยพรคนดีมั้งเหรอ
โอ้บ่ดีดอก
เออเอาสนะ
อืม
ก็บ่เป็นไรให้แต่ไม่โชคมีลาภ
เออ
<laughs> แอดก็
เออ
จักสิวางไหนเนาะก็ให้ถูกมีโชคมีลาภมีหมานแอดอวยพรให้แทนลุงติ้งเนาะ
เออ
ให้มีโชคมีลาภมีหมานเฮงๆปังๆรวยๆ
มันบ่เป็น บ่เป็นทางมันบ่เป็นทางมันส่งให้หอนบ่เป็นท่าหรอก
เอาก็บ่ไม่เป็นไรเนาะก็
แต่ ได้
ค่ะ
เออคิดให้ก็ขึ้นร่ำเพิ่นรวยแค่นั้นเนาะ
อืมขอบคุณลุงติ้งมากๆค่ะสำหรับแนวทางเนาะค่ะแนวทางของลุงติ้ง อ่าคนเชียงคานขอบพระคุณค่ะลุงติ้งค่ะสวัสดีค่ะ
เออเอา อืมเอาดีหวัดดี
จ้า หายไวๆเด้อมันเด้อ ค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะแนวทางของลุงติ้งคนเชียงคาน ก็ หนึ่งรอบเนาะค่ะก็หมายถึงสิบห้าวันแอดก็จะตามลุงติ้งให้เนาะค่ะ คันไผอยากคุยกับลุงติ้งเนาะค่ะพูดคุยกับเบอร์โทรลุงติ้งก็ศูนย์ เก้า สอง เก้า เก้า หนึ่ง ห้า แปด สาม แปดเนาะค่ะ อันนี้ก็ เป็นเบอร์โทรของลุงติ้ง ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะคะก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ในเด้อค่ะเป็นกำลังใจให้กับทางช่องโจพารวยน้ำแน่นะคะขอกราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุภูสุคนที่กดไลค์กดแชร์ให้ หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยใบไหนให้เป็นรางวัลที่หนึ่งให้เป็นโชคเป็นลาภเป็นหมานเฮงๆปังๆรวยๆทุกๆคนนะคะทุกๆท่านสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ